รางวัลศิลปิน T-Pop แห่งปีได้แก่ คุณนุนิวชวรินทร์ เพริศพิริยะวงศ์ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ เพิ่งจบคอนเสิร์ตไปสดๆร้อนๆเลยนะคะ หายเหนื่อยเลยเนาะค่ะเดี๋ยวกล่าวอะไรสักเล็กน้อยหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ นุนิวนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทาง Maya ที วี Awards มาก ๆ เลยนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ ผมรู้สึกภูมิใจดีใจกับคำว่า T-Pop มาก ๆ เลย เพราะว่าส่วนตัวผมรักวงการนี้มาก ๆ ผมรู้สึกว่าวงการ T-Pop ของเราน่ารักกันมาก ๆ เลยนะครับ เวลาที่เรามีปัญหาหรืออะไร พวกเรา T-Pop มักจะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน support และสนับสนุนกันเสมอๆเลยครับ ก็วันนี้ถือว่าผมได้มารับรางวัลให้กับศิลปิน T-Pop ทุกท่านเลยนะครับ ผมเชื่อว่าศิลปิน T-Pop ของเราเก่งมีเสน่ห์แล้วก็มีความสามารถไม่แพ้ชาติใดบนโลกเลยครับ ผมก็ขอบคุณทาง Maya ที วี Awards อีกครั้ง ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่สนับสนุนแล้วก็น่ารักกับผมเสมอมาเลยนะครับ ผมก็จะตั้งใจพัฒนาตัวเองให้เป็น T-Pop ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ ดีใจด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ